สวัสดีครับ เช้านี้นะครับ อยู่ Beer Thungmaha อีกแล้วนะครับ ก็เมื่อวานนะครับเราทำงานนะ ว่างไม่มีเวลามาตกนะครับ ก็เช้านี้ก็เลย แต่เช้าเลยนะครับ นี่มาพี่เหมือนเดิมนะครับ ก็ ของทุ่งมหานะครับ อำเภอปะทิวนะครับ จังหวัดชุมพร ก็หมายเดิมนะครับ พาเพื่อนๆมาตกปลาน้ำก่อยเหมือนเดิมนะครับ ครับผมเช้านี้นะครับมึนๆด้วย จะมีตัวหรือเปล่านะครับ รับชมกัน บาย ก็สายที่ใช้นะครับเป็น นี่ Revolution นะครับ ถัก 9P1 นะหลายคนถามมาเยอะนะครับสายตัวนี้ ผมใช้มาประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ตกทุกวันเลย เกือบเดือนก็ได้นะครับ แต่ตกทุกวันเลยเกือบทุกทริปเลยนะครับ ก็ ไม่เป็นขุยง่ายนะครับ เหนียวมากครับเหนียวแบบ ยังไงอะปลา ผมปิดเบรกหมดนะครับ กระชากคามือนี่ เกือบทุกตัวนะครับไซส์ใหญ่ๆ ก็ไม่มีปัญหาครับ ส่วนเหยื่อก็เป็น North Coast นะครับ ตัวนี้เป็น GAP 95D นะครับ สี ออกเหลือบฟ้าๆนะครับหลังสีออกเหลืองๆนะ ครับ ดีก็คือลิ้นยาวนะครับดีคือดิฟนะครับดำลึกนะ เบ็ดเดิมนะครับตอนนี้เป็นเบ็ดเดิมอยู่ ครับผม ก็ หาปลาครับ มีเห็น ถ้ามีเชือกครับเราล้วงฝั่งในนี้ไม่ได้นะครับเราต้องล้วงแบบ ข้างเรือเถิบออกมาครับ คือ แต่ต้องย้ำหน่อยนะ เพื่อให้ปลาออกมา อะไร เทพอ่ะ โอ้ย โอ้ย ใหญ่นะครับ โอ้ยตามมากัด โอ้ยแดงใหญ่โอ้ยตามมากัดนะครับเพื่อนๆ โอ้ยยอมเลยผมช็อตเมื่อกี้ โอ้ย ใหญ่นะครับ โอ้ยไม่ยอม โอ้ยสุดนะครับ ตัวแดงใหญ่นะ โยมแล้ว โอ้โหคันเกือบหลุดมือนะครับตัวนี้ โอ้ย สุดเลยอะ ใหญ่นะครับ ครับเหยื่อที่ใช้นะครับแก็บ 95D นะ โอ้ยสี limited เลย
ตัวนี้ได้ไทย
ครับก็สรุปยอดเช้านี้นะครับได้แดงเขียวตัวหนึ่งนะปุดตัวหนึ่งนะครับ ไม่กัดเลยครับมี2ตัวนี้จริงๆเดี๋ยว รอดูช่วงบ่ายนะครับ ว่ามีตัวบ้างหรือเปล่า ครับก็ช่วงบ่ายนะครับ เพื่อนนักตกปลาอยู่ด้วยนะครับ เราเข้าไปถามมันดู กินไหมครับ
เพิ่งมา
อ๋อเพิ่งมา
ตกไหน
ผมขับเรือไปข้างล่างครับ ครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อไม่กินเลย
เพิ่งมาเนี่ย
ครับ ครับก็ช่วงบ่ายนะครับน้ำขึ้นสูงแล้วนะครับ เรามาลอง หมายประจำนะครับที่เราชอบได้พงขาวนะครับ ว่าจะมีตัวป่ะ อุ้ยโดนแล้ว ขาวแน่ ขาวไซส์โลกว่า นี่ผลงานแก๊ป95แก๊ป95D นะครับตัวนี้สีเขียว ครับ ครับก็สรุปยอดวันนี้นะครับก็มี แดงตอนเช้านะครับแล้วก็ขาวตอนเย็นนะ ครับก็ใครชอบ EP นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่ให้พลาด EP ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ครับ